ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งจะพาทุกคนนะครับมาส่องโปรโมชั่นนะครับในการวิ่งงานนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับว่าเอ้ยสงกรานต์เนี้ยเราจะไปวิ่งงานค่ายไหนดีนะครับแล้วก็ จะเลือกวิ่งงานตอนไหนดีนะครับเพราะว่าแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นมาให้ทุกคนเนี่ยแบบเลือกวิ่งมากมายเลยนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามค่ายนะครับพอดีว่าหนึ่งหาค่าย Food Panda กับ Shopee ไม่เจอนะครับใครมี โปรโมชั่นของ Food Panda กับ Shopee นะครับคอมเมนต์มาบอกหนึ่งหน่อยแล้วกันนะครับพอดีหนึ่งหาไม่เจอจริงๆอ่ะแล้วก็มันหายากนะแต่ Food Panda หนึ่งไม่ได้วิ่งนานแล้วไงใครมีโปรโมชั่นช่วง สงกรานต์เนี่ยคอมเมนต์มานะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่เคยสมัครขับ Food Panda อยู่แล้วยังไม่ได้โดนปิดระบบไปเนี่ยอยากไปวิ่งในช่วงสงกรานต์หรือว่าคนที่เคยขับ Shopee อยู่นะแบบอ่ะตอนนี้วิ่งค่ายอื่นอยู่แต่ว่าพอมีโปรสงกรานต์ปุ๊บก็อยากจะไปวิ่งเพราะว่าอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆนะลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวค่ายแรกนะครับหนึ่งจะให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับก็คือเป็นค่ายที่หนึ่งวิ่งอยู่ในปัจจุบันนะครับเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับนั่นก็คือของทาง โรบินฮูดนะครับ โรบินฮูดนะครับ มีนะครับ โปรนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเขาเรียกว่าอะไรเขาเขียนว่าฉ่ำที่หนึ่งฉ่ำที่สองฉ่ำที่สามก็เหมือน สาม สามระดับนะสามขั้นเขาเรียกสามอะไร อ่าสามแบบนะ แบบแรกเลยนะครับก็คือเป็นของรางวัลสุดฟินนะครับจาก Robinhood Travel นะครับเพียงส่งออเดอร์นะครับสำเร็จนะครับตั้งแต่วันที่สิบนะครับถึงสิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมสูงสุดเป็นสองร้อยห้าสิบสี่อันดับแรกนะครับรับไปเลยนะครับตั๋วเครื่องบินที่พักและของรางวัลอีกมากมายนะครับอันดับที่หนึ่งถึงสี่นะครับแพ็กเกจสุดฟิน ตั๋วเครื่องบินไปกับภูเก็ตหรือเชียงใหม่พร้อมที่พักสองคืนสำหรับสองท่านนะครับรวมอาหารเช้าและอาหารเย็นอืมดีมากเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมไหนนะครับห้าถึงยี่สิบสี่นะครับอันดับที่ห้าถึงยี่สิบสี่ แพ็กเกจที่พักโรงแรมรวมอาหารเช้าสองคืนสำหรับสองท่านนะครับมูลค่า แปดพัน บาทอันนี้หนึ่งอยากได้เลยนะอยากไปเที่ยวมากเลยนะครับแต่ว่าก็ ไม่รู้นะครับว่าจะได้วิ่งหรือเปล่านะครับแต่ได้วิ่งอยู่แล้วแหละ อันดับถัดมานะครับยี่สิบห้าถึงเก้าสิบสี่นะครับส่วนลดการจองตั๋วเครื่องบินมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับส่วนลดการจองโรงแรมมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบสี่นะครับส่วนลดการจองโรงแรมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เงื่อนไขกิจกรรมนะครับทุกคนอย่าลืมอ่านนะครับข้างล่างเล็กๆนี้นะครับโปรโมชั่นเฉพาะวันที่สิบถึงสิบหกเมษายนนะครับ แล้วก็กำหนดโปรโมชั่นสำหรับ คนขับโรบินฮูดนะครับในทุกพื้นที่บริการนะครับแล้วก็ลองไปอ่านเอาเองแล้วกันนะครับบางคนอาจจะได้ส่ง เขาเรียกว่าอะไรส่งไปแล้วนะแล้วก็แบบสงวนสิทธิ์ผู้ได้รับของรางวัลเฉพาะไรเดอร์ที่เปิดระบบแล้วเท่านั้น นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นโปรเป็นเงื่อนไขกิจกรรมทั่วไปนะครับแล้วก็มาดูฉ่ำที่สองนะครับภารกิจพิเศษรับโบนัส ให้ฉ่ำใจนะครับเพียงส่งออเดอร์สำเร็จหนึ่งร้อยห้าสิบงานตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับไปเลยโบนัสสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็จำนวนงานที่สะสมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับถึง สิบหก เมษายนนะครับก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สัปดาห์หนึ่งนะครับเจ็ดวันนะครับ จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบงานนะครับได้โบนัสหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับจำนวนงานสะสมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบงานหกร้อยบาทเก้าสิบงานสามร้อยบาทนะครับก็ เฉลี่ยนะครับเพื่อนๆต้องวิ่งงานนะครับให้ได้อย่างน้อยนะครับวันละประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามงานนะครับซึ่ง ถือว่าไม่เยอะนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับเพราะว่าปกติหนึ่งวิ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า งานนะครับรายวันนะ อ่าก็อาจจะต้องเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับอาจจะวิ่งประมาณ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดใครอยากได้โบนัส หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้เราจะได้โบนัสแน่ๆเลยนะครับไม่ต้องไปแข่งกับใครเหมือนฉ่ำแรกเลยนะครับ ก็เงื่อนไขกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับโปรโมชั่นเฉพาะวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายนนะครับแล้วก็กำหนดโปรโมชั่นสำหรับคนขับโรบินฮูดเท่านั้นบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบเรื่องล่วงหน้า นะครับผมแล้วก็บริการของ เอส ซี พี อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นไปนะครับอ่า แล้วก็ฉ่ำที่สามนะครับ ฉ่ำที่สามโบนัสจับเต็มนะครับจัดเต็ม กับสิบพื้นที่พิเศษนะครับตั้งแต่วันที่สิบ สามถึงสิบหกเมษายนนะครับก็คือช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับพื้นที่ วัฒนาปทุมวันคลองเตยบางรักห้วยขวางดินแดงราชเทวีป้อมปราบศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์และก็พระนครนะครับบวกสิบบาทนะครับก็คือช่วงเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสาม แล้วก็ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นาฬิกานะครับผมก็บวกสิบบาทไปเลยปกติค่าวิ่งโรบินฮูดตอนนี้ก็ สามสิบ เก้า บาทนะครับผมก็บวกโบนัสไปอีกสิบบาทก็ช่วงเวลานั้นก็คือสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะครับอืออันเนี้ยบวกไปน่าวิ่งจริงๆนะครับผมก็ ถือว่า น่าสนใจนะครับโปรนี้นะครับสาม สามโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ได้โบนัสที่วิ่งสะสมครบจำนวนยอดงานเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เราไปดูค่ายต่อไปเลยนะครับค่ายต่อไปเป็นของทาง Grab นะครับ ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับ Grab ก็นะครับก็คือ สงกรานต์สงกรานต์แจกฉ่ำนะครับของรางวัลรวมมูลค่า สี่แสนสาม หมื่น บาทนะครับซึ่ง ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า Grab แจกอะไรนะครับหรือว่ามีเงื่อนไขยังไงนะครับใครมีอะไรบอกหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่า มีนะครับของรางวัลมาแจกนะครับนั่นก็คือนะครับทองหนึ่งสลึงนะครับ จำนวนเจ็ดรางวัลนะครับแล้วก็ partner สี่ล้อหนึ่งรางวัลนะครับก็ลำดับการกดรับสิทธิ์รับสิทธิ์นะครับลำดับที่หนึ่งร้อย สองร้อยหนึ่ง สามร้อยหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยคือคือลำดับในการวิ่งของของรางวัลหรือเปล่านะครับแล้วก็ทองหนึ่งบาทนะครับ สามหม มื่นสองพัน บาทนะครับต่อชิ้นนะครับ เป็น partner สองล้อเนี่ยสองรางวัล partner สี่ล้อหนึ่งรางวัลนะครับ ลำดับที่สามร้อยยี่สิบสามและเราหกร้อย หกพันหกร้อยห้าสิบสองแล้วก็ลำดับที่สี่ห้าแปดเก้าอันนี้หนึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ลำดับตรงนี้นะครับคือยังไงนะครับเพื่อนๆที่วิ่ง Grab มานานแล้วหรือว่าวิ่งมาสักพักหนึ่งเพราะหนึ่งไม่ได้ไม่ได้กลับไปวิ่ง Grab เลยเพิ่งกลับไปไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็แบบลำดับสิทธิ์ตรงนี้ คือถ้าเกิดใครลงเหรอหรือว่าสมมุติว่าลำดับสิทธิ์เหมือนอะไรเหมือนสุ่มเลขอะถ้าเกิดเราสุ่มได้แบบเราลงมาลงทะเบียนลำดับนี้เราถึงจะได้รางวัล เพราะว่ามันไม่ได้มีโบนัสอะไรสะสมเลยนะครับแล้วก็แบบมีพวกโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือต่างๆหูฟังบลูทูธนะครับบัตรกำนัลโลตัสนะครับหลายอย่างเลยนะครับอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับเพราะหนึ่งแคปจอมานะครับบางทีมันก็เขาเรียกว่า resolution มันไม่ถึงนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า power bank e-loop อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองซูมดูได้นะครับเดี๋ยวหนึ่งทิ้งลิงก์ ทุกทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนดูนะครับสำหรับของทาง Grab นั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับของของทาง Grab ของทาง Grab คือหนึ่งยังไม่ได้เห็นแบบ เห็น โปรแบบที่ชัดเจนนะครับโปรเขาอาจจะมาประมาณวันที่สิบสอง สิบสาม ก็ได้นะครับแบบบวกเพิ่มนะครับเพราะว่าเราลงคลิปในวันที่สิบเนี่ยก็คือมันบางค่ายเนี่ยก็ยังแบบมีไม่ชัดเจนไม่ได้แบบแจ้งล่วงหน้ามานะครับไม่ไม่เหมือนอย่างโรบินฮูดโรบินฮูดคือแจ้งล่วงหน้ามาเลยจะได้เตรียมพร้อมให้ถูกเลยนะครับแต่ว่าของทาง Grab เนี่ยยังนะครับยังไม่มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ Grab มีโบนัสบวกสิบบาทนั่นเองนะครับซึ่งทำไมถึงบวกก็เพราะว่าค่ารอบรถไง คนก็เลยวิ่งน้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูค่ายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับค่ายต่อไปอ่าเป็นของทาง LINE MAN นะครับ LINE MAN LINE MAN นะครับผม LINE MAN หนึ่งจะยกตัวอย่างให้แล้วกันนะครับเขามีของแจกมาเหมือนกันนะครับตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบเจ็ดเมษายนนั่นเองนะครับอ่าของแจกเขาก็เนี่ยรถจักรยานไฟฟ้านะครับขับหนึ่งปีนะครับแจกรวมหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับไรเดอร์ขยันขับนะครับ เมื่อสะสมระยะทางรวมสูงสุดตลอดระยะเวลากิจกรรมเป็นอันดับแรกนะครับก็คือคนที่ได้ก็คือเป็นที่หนึ่งในการวิ่งในวันนั้นก็คือวิ่งแบบวิ่งลากไส้วิ่งแบบวิ่งเยอะแยะวิ่งสะสมจำนวนกิโลเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับก็ได้ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปวิ่งฟรีหนึ่งปีนะครับแล้วก็ประกันชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็รถสำรองระหว่างซ่อมสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่จำกัดนะครับ ในศูนย์บริการรองรับ ทั่วกรุงเทพนะครับรถนี่เป็นของวินโนนี่นะหนึ่งอ่านถูกหรือเปล่านะครับเป็นของบางจากนั่นเองนะครับบางจากก็ค่อนข้างที่จะมีสถานีเปลี่ยนแบตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จี้ทองคำนะครับหนักสองสลึงนะครับแจกรวมหกรางวัลนะครับ นักบิดพิชิตพิชิตทองนะครับก็ เมื่อขับสะสมระยะทางนะครับรวมสูงสุดตลอดระยะเวลากิจกรรมอันดับที่สองและสามนะครับคำนวณระยะทางตั้งแต่กดรับงานจนถึงลูกค้าคนสุดท้ายแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับรวมหกสิบรางวัลนะครับผม ก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวหนึ่งเลื่อนให้ดูนะครับแล้วก็ ไมโครเวฟนะครับยี่สิบห้ารางวัลแจ็คเก็ต LINE MAN นะครับเก้าร้อยรางวัลนะครับแจ็คเก็ตนี่หนึ่งอยากได้มากเลยนะครับหนึ่งมีเสื้อแจ็คเก็ตตัวเก่ารุ่นแรกอยู่นะครับแต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ หายไปเลยใส่ทำคลิปใส่ถ่ายคลิปอยู่ดีๆหายนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะครับเป็น LINE MAN อ่า ที่เขามาวิ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็ให้น้องให้น้องที่ตอนนั้นหนึ่งไป เอ่อไปสอนเป็นวิทยากรตอนนั้นอ่ะน้องเขาขอพี่ครับผมขอเสื้อหน่อยอ่ะเราใจดีเราแบบเออเรามีเสื้ออีกตัวนึงอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไงเสื้อรุ่นแรกอ่ะกับน้องก็เอาไปเลยพอกลับบ้านไปเสื้อหายไปไหนไม่รู้ นะครับก็ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอและยังไม่ได้ซื้อเสื้อลายไม LINE MAN ใหม่เลยนะครับผมก็นั่นแหละอันนี้ก็แจกแจ็คเก็ตสองร้อยห้าสิบรางวัลเมื่อมีอัตราการรับงานสูงสุดตลอดระยะเวลากิจกรรมสองร้อยห้าสิบอันดับแรกนะครับ ระยะ <coughs> อัตราการรับงานเหรอ ก็แบบไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ปฏิเสธนะครับหรือว่าอะไรแล้วก็ นักเสิร์ฟสู้สุดใจนะครับรับแจ็คเก็ต LINE MAN นะครับจำนวนสามร้อยรางวัลนะครับเมื่อมีอัตราการยกเลิกงานต่ำตลอดระยะเวลาสาม ตลอดระยะเวลากิจกรรมสามร้อยอันดับแรกนะครับอันนี้นะครับพวกแจ็คเก็ต LINE MAN นะครับแล้วก็คูปองเติมน้ำมันนะครับหกร้อยรางวัลนะครับ อืมรับคูปองส่วนลดน้ำมันทั้งหมดสี่ร้อยรางวัลรางวัลละสามคูปองคูปองละห้าสิบบาทรวมมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเมื่อมีจำนวนออเดอร์สำเร็จรวมสูงสุดนะครับในช่วงเวลา หกโมงถึงสองทุ่มนะครับตลอดระยะเวลากิจกรรมสี่ร้อยอันดับแรกนั่นเองนั่นเองนะครับหมายเหตุนะครับ ระยะเวลากิจกรรม สิบถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ สงวนสิทธิ์เฉพาะไรเดอร์ที่ได้รับข้อความนะครับอันนี้หนึ่งได้รับข้อความนะครับโดยของรางวัลเป็นไปตามเงื่อนไขที่ประกาศนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะแบบมี หากไรเดอร์เข้าเงื่อนไขได้รับของรางวัลมากกว่าหนึ่งท่านบริษัทจะขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณามอบรางวัลเกณฑ์นี้จำนวนออเดอร์ที่สำเร็จ ตลอดระยะเวลากิจกรรมอัตราการรับงานอัตราการยกยกเลิกงานคะแนนความพึงพอใจตรงนี้นะครับหมายถึงว่าสมมุติว่า เราอัตราการรับงานเนี่ย วิ่งไปทั้งหมดหนึ่งงานในระยะกิจกรรม ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนอื่นวิ่ง อ่า สิบงานแต่ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาก็จะให้คนที่ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเขาวิ่งงานเยอะกว่าประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ประกาศผลทั้งหมดนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก นั่นเองนะครับใน LINE MAN ของ Rider นะใน ไลน์ นะครับผมก็นั่นแหละอันนี้เป็นของทางทางค่าย LINE MAN นะครับผมก็มีโปร ประมาณนี้นั่นเองนะครับและมีอีกอันนึงนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับของทาง LINE MAN นะครับที่มี โบนัสมาเหมือนกันนะครับ เป็น incentive นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น incentive ในวันที่หนึ่งอัดคลิปล่าสุดในวันที่สิบนะครับ ซึ่งเชื่อหนึ่งเถอะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมีเพิ่มมาอีกนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูในข้อความนะครับ นั่นก็คือนะครับ อันนี้ Incentive LINE MAN กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ อันนี้ในวันจันทร์ที่สิบนะครับ เพิ่มรายรับแบบจัดเต็มตลอดวันนะครับ ด้วยการรับงานที่หลากหลาย ไม่จำกัดประเภทบริการ บริการส่งอาหาร บริการ Messenger บริการส่งสินค้านะครับ ต่อที่หนึ่ง Incentive สะสมทรัพย์นะครับ ก็คือเก็บเหรียญหยอดกระปุกถึงเป้าหมายนับทุกบริการนะครับ อันนี้ก็สะสมเหรียญนะครับ สะสมเหรียญ สะสมเหรียญนะครับ ก็คืออัตราการแลกรับเหรียญนะครับ ต่อหนึ่งออเดอร์ในแต่ประเภทและบริการก็คือ Messenger นี่ได้สามเหรียญเลยนะครับ ส่งสินค้าได้สอง ส่งอาหารได้หนึ่งนะครับ สะสมเหรียญให้ถึงเป้าหมาย รับเริ่มต้นสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ก็อันนี้ก็คือช่วงเวลาตลอดทั้งวันครบ สามสิบ เหรียญนะครับ ได้รับ ห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะมีเวลาเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยอ่ะสมมุติเขาบอกว่าครบ สามสิบ เหรียญ ห้าสิบ บาทต่อวัน ก็คือถ้าเราได้ครบ สามสิบ เหรียญเนี่ย เราต้องวิ่ง Messenger เนี่ย สิบ งานนั่นเองนะครับ ต่อวันนะครับ หรือถ้าเกิดเราจะวิ่งงานส่งอาหารเนี่ยก็คือ สามสิบ งานนะครับ ถึงจะได้ สามสิบ เหรียญนะครับ เพราะว่างานส่งอาหารเนี่ยได้แค่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับ โอ้โห โอกาสมีนะครับ เขียนมาแบบ เขียนมาถ้าเกิดอ่ะถ้าเกิดเราดูตรงนี้นะครับ เขียนมาแบบให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับ เขียนมาเหมือนจะได้นั่นเองนะครับ เขียนมาให้ดูเยอะ อ่ะหนึ่งเขียนมาก็ได้นะครับ โบนัสสะสมสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่เพื่อนๆต้องวิ่งให้ได้ครบ ห้าร้อย เหรียญ แล้วดูเหรียญที่แจกเนี่ย เขียนมาได้ได้ได้เยอะนะครับ อ๋อ แล้วก็มีนี่ ต่อที่สอง ถ้าแค่นี้ยังน้อยไป นี่ จัดเพิ่มงบให้นะครับ รับโบนัสสูงสุดทุกช่วงเวลา ปักหมุดจุดรับโบนัสไปที่เดียวครบทุกบริการ บริการส่งอาหาร พิกัดรับงาน ย่านห้างสรรพสินค้า นี่ต่างๆ บริการ Messenger ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านนะครับ บริการส่งสินค้านะครับ ห้าทุ่ม เออไม่ใช่ดิ เที่ยงคืนก็คือวันหนึ่งแหละ เต็มวันนั่นเองนะครับ อ่า บริการส่งอาหารงานเยอะยอดแน่นรับโบนัสไม่มีสะดุดนะครับ ก็คือขั้นที่หนึ่งรับทันทีทุกออเดอร์นะครับ เพียงรับงานส่งอาหารในบริในบริในบริการส่งอาหารในพื้นที่ที่กำหนด ก็คือบวกห้าบาทนะครับ บวกห้าบาทนะครับ ในพื้นที่ที่กำหนดนะครับ ก็คือปทุมวันบางรักคลองเตยวัฒนาห้วยขวางสัมพันธวงศ์ แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบช่วงเวลาดีๆตรงนี้นะครับ ของทางโรบินฮูดจะบวกสิบบาทนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่หนึ่งบอกนะครับ เนี่ยหนึ่งทำคลิปมาเนี่ย เพื่อที่จะให้ทุกคนเปรียบเทียบกันนะนั่นเองนะครับ ว่าเออจากสมมติเรามีหลายค่ายเนี่ย แต่ว่าเราบางบางครั้งเนี่ยเราอาจจะวิ่ง LINE MAN เป็นหลัก แต่ช่วงสงกรานต์คนวิ่งน้อย เฮ้ยโบนัสโรบินฮูดดีไปวิ่งโรบินฮูดดีกว่าไหมนะ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า เนี่ยบวกห้าบาท แล้วก็ได้รับเหรียญเนี่ยแค่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ช่วงเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ห้าเก้านะครับ เป็นส่งอาหารนะครับทุกออเดอร์ประเภททุกออเดอร์ได้สองเหรียญนะครับในเขตพื้นที่จตุจักรพญาไทพระโขนงพระนครราชเทวีป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับแล้วก็ช่วงเวลา ปึ๊บพื้นที่บางกะปิพื้นที่สีเหลืองนะครับ คลองสานลาดพร้าวธนบุรีสวนหลวงวังทองหลางยานนาวาบวกสองบาทต่อออเดอร์ นะครับผมแล้วก็ พื้นที่ข้างนอกนั้นนั่นเองนะครับแบบบินบุรีหนองจอกก็ไม่มีโบนัสนะครับก็แค่ได้แค่เหรียญนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ดูได้เลยนะครับหนึ่งเลื่อนช้าๆให้ทุกคนดูนะครับบางทีก็ อาจจะหยุดได้นะครับ นี่อ่ามีพิเศษ จัดให้ไม่ยั้งยามค่ำคืนวิ่งงานตอนกลางคืนนะครับบวกห้าบาททุกออเดอร์นะครับระหว่างสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าล่ะแล้วก็หลังจาก เที่ยงคืนนะครับหลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปถึง ก่อนหกโมงเช้านะครับบวกสิบบาททุกออเดอร์อ่า คนวิ่งสายกลางคืนชอบนะครับอันนี้หนึ่งชอบเลยรู้สึกว่าแบบ ชอบว่าบวกตั้งสิบบาทนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่วิ่งนะครับก็คือปทุมวันคลองเตยวัฒนาห้วยขวางบางรักสัมพันธวงศ์ที่หนึ่งจะเป็นไปได้ที่จะวิ่งได้ที่สุดก็คือห้วยขวางกับวัฒนานะครับเพราะว่าหนึ่งอยู่หนองจอกแต่ว่าจะไปหรือเปล่าก็ไม่น่าจะได้ไปนะครับอาจจะของหนึ่งถ้าเกิดให้หนึ่งตัดสินใจเนี่ยหนึ่งน่าจะไปวิ่งโรบินฮูดนั่นเองนะครับโรบินฮูดเนี่ยบวกแบบชัดเจนเลยไม่ต้องมาสะสมหรือว่าอะไรเยอะมากมายนะครับให้มันบวกออเดอร์ไปเลยต่อออเดอร์ไปเลยนะครับแล้วก็พื้นที่อื่นๆอ่ะเลื่อนให้ทุกคนดูแบบช้าๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับ แต่รับ แล้วก็รับเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นะโบนัสในวันที่ สิบนะครับซึ่งเดี๋ยวมันต้องต้องมีเพิ่มเติมนะครับทุกคนนะครับสามารถเข้าไปเช็คบริการเอ่อเข้าไปเช็คโบนัสได้ใน เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ เอส เอ็ม เอส ในข้อความแอปของทาง ไลน์ แมน นะครับเดี๋ยวเขาก็ส่งเข้ามาแล้วเราเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้นะหนึ่งก็ดูจากตรงนั้นมาบอกเพื่อนๆให้ดูนะครับแต่แค่บางคนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เข้า ไลน์ แมน นานไม่ได้เข้าแอปนานแต่อยากจะมาลองวิ่ง ไลน์ แมน อยากมาลองวิ่งโรบินฮูดดูนะครับเพราะว่าเปิดระบบไปแล้วแบบบางคนวิ่งหลายค่ายแบบหนึ่งเนี่ยเอ้ยช่วงปีใหม่เนี่ยไปวิ่งค่ายไหนดีนั่นเองนะครับก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับก็แล้วแต่คนนะครับว่า อยากจะไปวิ่งค่ายไหนนะครับเผื่อบางคนไม่ได้กลับบ้านนะครับส่วนใครที่กลับบ้านนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็สุขสันต์นะครับวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาเล่ามาแชร์เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับส่วนค่ายที่หนึ่งไม่น่าจะไปวิ่งแน่นอนนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็คือค่ายที่มีราคายี่สิบแปดบาทนะครับก็ยังไม่ได้ไปวิ่งหรอกช่วงสงกรานต์เนี่ย น่าจะอยู่กับโรบินฮูดนั่นเองนะครับวันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ